มาเด้อพี่น้องเด้อ กินชาบูนำกันพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองคือเก่าครับมื้อนี้เอาอีกแล้วมื้อนี้ ใช่ไหมว่ามากหลาย เนื้อก็มี เนื้อหมูก็มีพี่น้องตำบักหุ่งก็มี ไข่ต้มก็มีพี่น้อง มามาครับ แซ่บๆเหมือนกันครับผมมื้อนี้ แค่เข้ากันโอ้ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับเต็มถาดอาญะครับผม นี่ครับ เฮ็ดกินในบ้านนี่แหละพี่น้อง ซื้อไอ้ น้ำอันนี้เพิ่นมาครับผม น้ำสูตรน้ำมักเพิ่นมาครับผมน้ำไอ้
น้ำซุป
น้ำซุปโอ้ยเว้าก็บ่ถูกเนาะ กินในบ้านนี่แหละแซ่บคือเก่า ในเวลาเฮามันน้อยเนาะครับเฮ็ดงานก็เลิกดึก กว่าสิมาฮอด เฮาก็เลิกงานพี่น้อง เนื้อวัว เนื้อวัวนี่จิ้มกับแจ่วขม เอาขมลำๆพี่น้อง ว้าย เอาเลยพี่น้องเด้อเกี่ยวฮ้อนๆแซ่บๆนำกัน จัดเลยครับแซ่บๆรส มีแนวแก่อยู่ครับน้อยนึงบ่หลายดอก เอาแค่เบิดโซดาขวดเดียว พอได้ แก้ข้าวบ่มีแห้ง ตำบักหุ่งเป็นได
เผ็ด
ว้าย
ไข่เป็ดต้ม
กำลังร้อนๆ ใส่ตัวนี้สักก่อน นี่ รายการหอมหุยๆพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาเนี่ยมาเจอแนวนี้โอ้ย คักหลาย สดร้อนๆ มีแฮงพี่น้อง มักหลายกินได้ตลอดครับผม คักอีหลี มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับผม ครับ สวัสดีครับ เฮ็ดเองกินเองคือเก่าครับ